สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวน้อยสิพามาเบิ่งหนองสระน้อยๆครับ บ่าวน้อยว่าสิซื้อเพิ่นบ่ขายครับพี่น้องเพิ่นว่าสูบสู่กันกินครับสูบแบ่งกันครับพี่น้อง ไปเบิ่งเบิ่งครับว่าสระน้อยๆสิมี ตัวใหญ่บ่หรือสิมีหลายบ่ครับ ไปชมกันเลยครับ ไหนครับ เห็นบ่ครับพุ่น
ดีเนาะพี่น้อง
โอ้ยพุ่นครับพี่น้อง
แถวบ้านเฮา
สระน้อยๆครับนี่ครับ ใส่เครื่องน้อยสูบครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศสูบปลาครับ
แม่นแล้วนะ
เริ่มบกแล้วครับพี่น้อง ไปไปลงไปจับใหม่ให้ ครับพี่น้อง ลงมาแล้วครับ มีแต่ปลาเข็งปลาเข็ง
โดนบ่ล่ะ
เนาะ
มัน
โอ้ยขี้ต้ม
วันก่อนก็ได้
ต้มก็เลิกแท้เนาะ
มันแต่พอดีเว้ยหันเว้ย
เอาปลาได้บ่ล่ะไหนล่ะ หุ่นเห็นอยู่ในหู
เฮ้ยไปหาน้ำมัน
เห็นบ่ครับ <laughs> ออกไปอยู่ทางในเต็มเลย นี่มีแต่ปลาเข็ง
กูมาอยู่หัวดูดกูผิดแล้วนี่
เข็งปลาเข็ง เออโอ้ ตัวใหญ่บ่นี่
เดี๋ยวไปหาซื้อไป
ครับ อืม
เจ้าบ้าน ไหนเจ้าบ้าน
โอ้ยพุ่นครับตัวบักใหญ่หนึ่ง
เอาเอา ไอ้ถังเอาไปจะถัง
โอ้ยครับ เบิ่ง บ่ค่อยมีปลาใหญ่ดอกครับแต่ว่า ปลาเข็ง
เอา เอาโยน ไปแห่งนี้นี่ก่อน
นี่บ่ ไหนล่ะ
มาหาเฮาแล้ว
ครับพี่น้อง ไหนล่ะครับ นี่ครับ แต้มแรกครับ เออ ไหนล่ะ แต้มแรกครับ โอ้นี่มีปลาครับปลาสลิด
ตัวเดียวน่ะคุ้มงานอยู่หันนะ
นี่พี่น้องอีกตัวนึง
เออนั่นนะ
โอ้
นั่นนี่
เออค่อยๆเรียกขึ้นไป
ครับ
เออตัวนี้เอาไปก่อนว่างก่อน
ดูเลยโอ้ ครับ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ตัวนี้เป็นพ่อมันตัวนี้เป็นรองมันตัวนี้เป็นเจ้าอาวาสว่าสันว่าไป
นี่ อีกแล้วโอ้ยมือนี้บ่าวหน่อยจับเองคนเดียว นี่ครับ
แม่มันมันน้ำมันคือไหลลง
ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวมือลงขากูอ่ะ
ไหนไหน
ขา ตัวนาตัวนาน่ะตัวใหญ่น่ะ
ฮะ
คอคอหางขาน่ะ
ไหน
ไอ้ตัวนี้ตัวนาน่ะนี่นี่นี่เห็นไหม
โอ้พี่น้องล่มเลิกครับ โอ้เฮ้ยตัวใหญ่บ่ ครับ ครับเออโอ้โหหลุดมือ นี่ครับใส่งาม ว้า
เราต้องไปนอน อยู่วงอยู่ล้างได้บ่
นี่
มาใส่ปลาต้องกินมาใส่ปลา
ครับ ครับอีกแล้วครับ อีกแล้ว
เออเออพูดพูดมาสั่น
จับเลยจับเลยจับมึงอู้
มันใหญ่แฮงครับ
อู้ใหญ่แห้งครับ หายหลายหลายมือลูบมึงนี่นี่บอกกำลาบอกกำลาโอ้ยเขาไปพอปลาคอหน่อยบ่นั่น ปลาคอหน่อยปลาคอใหญ่อยู่ในกันนั่น
โอ้ใหญ่เลยโอ้ย
โอ้ยพี่ครับเห็นไหมครับนี่ลูบหัวเหรียญเลยครับ เบิ่งเลยครับนี่อุ้ย ลูบหัวเหรียญครับนี่จับโอ้ยบ่หมู โอ้ยเออเออ ครับ เบิ่งกำเกือบบ่หุ่ม
ตัวนี้เราสีขี้ไปสุดดิ
โอ้ยฝุ่นครับท่านผู้ชมเบิ่งกันอยู่เทิงๆครับฝุ่น
เออ
ฝุ่นฝุ่นฝุ่นตัวใหญ่ ตอนเด็ดแล้วนี่ นี่ นี่
แน่น
เอ้าขึ้นขากู
นี่แหละครับน้องน้อยๆครับแต่ว่าเพิ่นว่ามีที่เด็ดแท้เพิ่นว่า โอ้ยขอซื้อเพิ่นก็บ่ขายครับเพิ่นว่าสูบแบ่งกันกินเพิ่นว่า นี่ นี่อยู่แถวๆนี้นะนี่นี่นี่เออ
อืม
นี่ครับ
ลงไปตามใหม่เลย
โอ้พุ่น
โยนเลยนะครับ
โยนเลย
โอ้ ลงมา
พ่อเอาถุงปุ๋ยมาให้พ่อย
นี่ครับ
เร็วรวนเลย
อู้ น้องสาหน่อยๆเด้อนี่เด้อแต่มีประสิทธิภาพเด้อ
ปุ๋ยหาใส่มันมีบอกขนมมีก็ไปซื้อตลาด
เด้อครับนี่น้องสาหน่อยๆแต่มีประสิทธิภาพครับนี่ บ่ต้องไปซื้อ <laughs> ราคาสี่ห้าพันเด้อครับนี่
ไปฟัง
เออคุณครับ
เก่งไงเก่งไง
ลงมาจับเอาไปหยอกปลาขิง เอาครับ บ่าวยันครับเพิ่นว่าพ่อของไงครับไสล่ะ
มาบ่ได้บอกกูสิข้ามถนนเบิ่งรถได้ทีเลยนะ
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
อยู่ไสล่ะ บ่าวยันเพิ่นจับจับเบิ่งครับ
ว่ากูสิได้แม่งหนีเบิดทุกคนตัวนี้
ตัวที่สองครับตำล่าครับบักตำล่าครับโอ้ยพี่น้อง เบิ่งกี่ล่ะครับ นี่ล่ะน้องน้อยๆ ขอซื้อกับบ่ขายเนาะห้าร้อยโอ้ยน่าจะขายให้บ่าวน้อยแน่กับบ่ขาย นี่
ลากสูบ
ตรงนี้ลากสูงก็ครับว่ะ
<laughs> เออ นี่ครับ
เออ
ขอซื้อก็บ่ขายขอหลายก็บ่ซื้อ
บรรยากาศ อืม ปวดปลาดุก
ไหนครับ กระสอบได้มาก
เร็วเร็วเร็ว
เอากระสอบมาเนี่ยป้าเต็มเลยนี่ป้า
เอายาเอายา
เต็มเข่งแล้วนี่น้องหน่อยๆนึง
พากันกินข้าวอิหยังคือศีรษะแท้
นี่ พี่น้อง เบิ่งน้ำกัน ชมกันยาวๆเฮ้ยล่ะเบ้าเตี้ยอยู่ไสล่ะ
บ่ได้เนี่ยเขาเลยตัวใหญ่
นั่นๆจับอีกนะมึง
นั่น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 
เบ้ายันจับอีกมึงตัวนึงเนี่ย
อ่ะไปเดี๋ยวไปไปไง
เอาให้เบ้าเตี้ยจับมึง ให้ล่ะให้ล่ะอู้เบ้าเตี้ยก็จับเอาแต่ปลาคอหน่อย
โอ้ย เอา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 
เอาตัวใหญ่ๆนี่เด้อเออนั่นตัวนั้นเออ
มา นี่ครับ
พอได้ให้เพิ่นเบิ่งนี่
ไงอยู่โล
สอบขาตัวนี้
โลหาผลป้ายนี่ตัวนี้
โอ้ยครับเพิ่นว่า
มาโยน
เอาเขาเพียง
ไป นานอยู่ในเคียงแล้ว
รอเอาขึ้นไป โยนใส่เตตากล่องกัน
พวกพวกนี้
นี่
นี่ เอาใส่กระสอบเลย นั่นละ
ยอดเดี๋ยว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 
โอ้
ปัดมาฟังหน่อยมองนี้วะ
<laughs> ตัวใหญ่โอ้
โอ
ย้
ย
ฮะ นี่ครับ
ปลาเงียงปลาเงียง
นี่
งามอยู่ครับนี่
ตัวใส่งามๆเลยครับปลาดุก
บ่หักหรอกเอาไปโหลด
ดุดมายันเป็นถือกระสอบ มาเดี๋ยวมามาเอาใส่ทั้งพี่นี่นี่เต้นออกมาพี่เหรอ
ไป ยัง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 
ครับพี่น้อง
ยังไปบ่ได้
ได้บาทเลยนะ
เอายังมายังมายังมา ยังมา
เดี๋ยวได้แล้วก็เดี๋ยวย้ำให้ ได้บ่ล่ะบ่ยัน
นี่ครับมาหาอยู่ครับ
เบิ่งเบิ่ง อื้ออื้อ
โอ้นี่ครับนี่ครับ
อู้ตัวนั้น โอ้ใส่สวยๆแล้วครับ นี่ครับ
ตัวนี้ร่องเตาวัด
บ่ยันนั่นนั่นอีกตัวนึงอีกตัวนึงตัวนึง
ครับนี่ครับ
โอ้ได้จับมาสองมืออีกแล้วโอ้ยโอ้ย โอ้ยจับมาที่นี่นี่นี่บ่ยัน โอ้นี่
รู้กันสิ
มาดู
มารู้หำมาสั่น
นี่ครับ ใส่สวยๆเลยครับ เอ้าโดดออกอีก โอ้ย
เอาเข่งขึ้นไป เอาอันนั้นมาอันเกาะมาอันเกาะมาสิเกาะให้
ให้ถุงปุ๋ยอีก
มันยังอยู่ว่าใต้ป้าในหันในกระสอบ
อ่ะเอาหูเขียง
บ่าวยันเพิ่นว่าได้ดีครับเอาเข่งไว้ไว้ทั้งผุนเลย เข่งไว้ทั้งผุนเลยมันขี้ต้มผงใส่
ไป
เอา ไป เอา
หลาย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 
ได้บ่ล่ะ โซ่พี่น้องเบิ่งปลาเข็ง หรือว่ามีแต่ปลาคอมีปลาเข็งมีปลาหยังครบเบิด
ไปเถอะไปเถอะ โอ้ครับโอ้โอ้
เอ้ยเอ้ยโอ้ยเอาอีกแล้ว เออเต็มเลย ดอกนี่
เออ
นี่ครับนี่ครับ
โอ้
ว่าตัวนี้ประโยชน์ข้างนอก
วาดขึ้นเทิงๆทำไมมันแล้วเว้ย
นี่ครับ
เก่งไรฮะ
เบิ้ง เบิ้งมีแต่น้ำ
นี่จะปลาดุกจีนี่
มีแต่น้ำ
ใส่มือแล้วใส่มือแล้ว
ครับโอ
เบิ้งโอ้้ยปลาดุกเอ็นไง
ปลาดุกหลายครั้งยังวะ แต่ว่ามีอาการเอาบ่ได้เด้ นี่นี่ครับโซ่เบิ้งโซ่กล่องเบิ้งเดี๋ยวเดี๋ยว เออเนี่ยนะครับปลาดุกใส่งามๆโอ้
ใหญ่ปะครับ งามอยู่ครับนี่ครับ ประมาณหกตัวโลครับตัวนี้
อ้าวครับ
นี่สวย
ไปพูดวายันก็ได้อีกแล้วพูดพูด อืม งามๆ
ๆถ้าอยู่ดอกยังดู
อยู่บ่ล่ะจับมือเดียวโอ้ นะลูบลูบออกงามๆเนี่ยให้เพิ่นพี่น้องนี่เบิ่งดีๆนะ สันๆเนี่ยตัวใหญ่น่ะวายันเพิ่นจับได้อีกแล้ว
โอ้หลายตัวเนาะพอคอใหญ่เนาะ
นี่เบิ่งโอ้ย
ประมาณโลครึ่งครับโลครึ่ง
ไป ตัวนี้
เอาเอาคือไอ้ตัวหน่อยเอา
<laughs> ตัวหน่อยก็เอา
โอ้ เย็นเย็น
โอ้ขันยูดเลย
หมอลูกจะตังเงี้ยงลูกจะตังเงี้ยงหมอหมอแม่หมอแม่ อืม
อู้ครับ
โอ้ยปลาเข็ง
เขียงครับเขียงทุย
<laughs> ปลาเข็งหน้าเนาะแต่ว่าหักตัวใหญ่ครับเนาะ
ใหญ่สุดยอดแล้ว
อืม ปลาเนาะปลาเข็งซุ่มพรนั่นแหละเนาะพอละ ไปพี่น้องในเบิ้ง นี่ครับ นี่บ่าวยันเพิ่นสิจับโซ่ครับนี่ ปลาน้ำครับ หรือว่าปลาดุกครับนี่ ต้องระมัดระวังด้วยครับพี่น้อง ถือเข้าไปนี่ <laughs> ปลาเหลียวเอื้อนเลยนี่
ครับอู้สลิดครับสลิด
โอ้โอ้ย
ไปห้องลงหันไปไปเสียงได้ต่อได้อีก
ปลาดุกอีกแล้วครับ ใส่สวยๆงามๆเลยครับ
ครับไม่ได้ตัวใหญ่
เอาแล้วบ้าวยันเรียนแล้วโดนแล้วครับ
งานเขาทีมงานผมแล้ว งานเขาทีมงานผมแล้วครับ
นั่นครับ
เจอแล้วเจอแล้ว
โปรดระมัดระวังด้วยครับพี่น้องนี่เบิ่งครับบ่าวยันได้เลือดแล้วครับ โอ้ย
เจอหักหลัง
เกม เกมไปหนึ่ง
เกมไปหนึ่งแล้วครับ
แทงข้างหลังแทงข้างหลัง
เกมไปหนึ่ง
มาแล้วอยู่ตู้ผ้าหลาย
เอาครับส่งบอกสองสาวลงมาขาเสือครับ <laughs> ปุ่นครับ
ป้าขยังครับป้าขยังครับป้าขยัง ป้าขยัง
ปลาคอปลาคอหนวด
เขาก็แย่งหนวดเขาเขาหนวด
โอ้ยครับ โดนแล้วครับ
อันนี้ก่อน
โดนแล้ว กล่องอยู่ตรงพี่
เออ
พี่
มันจะโยนไม่จับหรอกไม่โยนหรอก
จับ เออ
มาใส่กล่องนาวอ่ะ
ใส่กล่องนี้ก่อน ให้พี่น้องได้เบิ่งก่อน เอาเอานี่เอาออกอีกแล้วโอ้ย ออกดีครับ อืมกระสวิงเอาเอาใส่กระสอบไหมเนี่ยนี่ เป็นออกแล้วตัวเก่าแล้วครับพี่น้องนี่แต่ว่า ออกมาหน่อยเอาใส่
เออเออเออ โอ้ย
โซ่เบิ่ง เห็นบ่ เฮ้ย
สุดยอดครับสุดยอดครับ
ต้มมันก็เลือกกด
หลายครับปลาดุกด้วยเฉพาะปลาดุกนี่เบิ่งลงไปขาโอ้
มาดูอีกแล้วครับเบิ้ง งาม
<laughs> งามเลียนเขาที <laughs> เดี๋ยวก็คือบ่ายันที่บ่ายันถือไปแล้วดอกหนึง
กาวะ
ตัวใหญ่บ่เป็นอย่างไรสำคัญตัวหน่อยนี่มันสะบัดไม่ได้บ่
ต้น ต้นหน่อยปวดเลยได้เนาะ
โอ้
โอ้
ย
น
ครับ
สุดท้ายเสียดเพิ่นคือเก่า ครับ ใส่สวยๆเลยครับ เฮ้พี่น้อง
ได้โอเคพวกเขาตัวอย่างนี้ไปเลยเขา
ตามหาจนว่า
แมน
เอาสั่งเลยเดี๋ยวนำหาไม้ก่อนเฮ้ย นี่ปลาดุก นี่ปลาดุกปลาดุก
ไปน้ำในตัวนี้
นี่ครับ
ไปน้ำ
อะไร นี่เด้อพี่น้องบ่กล้าจับบ่หน่อยบ่ได้จับด้นหรอก นี่นี่ครับเห็นบ่ นี่นี่บ่หน่อยบ่กล้า จับเลย ด้นแห้งหรอบ่ได้จับ นี่นี่บ่หน่อยหักข้อเสียงไว้อยู่นี่อยู่ ให้ละให้ละ นี่ตัวนี้ตัวนี้รับรองเลยเสื้อไผ่เสื้อไผ่เลย
นี่นี่
เสื้อไผ่เลยครับใหญ่สุดในตำรา ในในบรรดาป้าเลยล่ะในในนี่เลยล่ะนี่เดี๋ยว
รถไปใช้มาได้
เออ นี่ บอกเลยล่ะว่าช็อตนี่เฮ้ครับ อู้ มาแล้วมาแล้ว
นี่ครับอู้ครับไปยังครับไปยังครับไปยัง
นี่ครับ โอ้ ช็อตนี่ ช็อตนี่เดี๋ยวนะ บ่งามเลยว่ะมันบ่ ใสเนาะ บ่ขาวบ่ขาวบ่งามนี่ นี่ครับพี่น้อง เอา
ใส่กระสอบ
ใส่เลย
มา
เดี๋ยวมันสิ
ได้
ไป
มันมาขึ้นไปยังมาขึ้นไป
เอาขึ้นไปเลยตรงขึ้น มันมีหูข่อยยางมาดิ ข่อยยางมาลงนี่
บ่ถมตีนเลย
จับชุดเลยซ้ำนี่ละนี่
โอ้โห
นี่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 จับชุดเลยซ้ำนี่ โชว์พี่น้องมึงนะเนาะ
อู้ครับ ประมาณ
ตานี่แน่นอนอีหลีเนาะ
ประมาณโลนึงครับประมาณ
ลงทุนแห้งฉากนี่
ครับ
นี่ครับ ทำ ทำป้า งัดงัด เอาเสียมาขุดบ่
งัดทั้งงัดงัดทั้งงัด
ขุมทรัพย์ นี่ หลุมคุณหมอ หลุมคุณหมอเลยล้วน
โอ้ยวันนี้ปลาคอ
ๆมาช่วงคุณถ่ายแล้วครับพี่น้องคุณเบายันเพิ่นว่าว่าแต่ปลาคอมันกำบางแห่งหนึง
เขาคน
โอ้ย ช่วงนี้ให้เบายันเพิ่นไล่หาเบิ่งว่ามันพอบ่นี่นี่นี่ ปลาคอหน่อย คอหน่อยก็เอา งัดเถื่อมพี่พี่พี่เพิ่นออกมาล่ะเพิ่นออกมาพี่พี่ล่ะออกมาทางพี่ล่ะ นี่ งัดเถื่อมงัดเถื่อมครับเบิ่ง ขอซื้อกับบ่ขายเพิ่นว่าสูบแบ่งกันกินเพิ่นว่า สูบจับกินเพิ่นว่า โอ้ยถ้าซื้อนี่เนาะคุ้มเลยเด้นี่
สบาย
สบายเลยเด้นี่ น้องนี่ ซื้อห้าร้อยนี่ผ่านเลยครับพี่น้อง นี่ครับแต่ว่าเพิ่นบ่ขายเด้อครับ บ่าวจอยเพิ่นบ่โลยอมลงเลยครับ หัวอ่อนครับ
ฝุ่นปลาเข็งเบิด
ต้นมันออกจากรีสอร์ทบ่ล่ะ
สุดยอดแล้ว
รีสอร์ท
เด้อพี่น้อง
รีสอร์ทเลย
บ่าวน้อยสิขึ้นพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งป้าทั้งเทิงป้าสิจับได้ ใต้บ่ปลาคอ อืมเพราะนั่นคือ
ปวดก็พอ
คือเห็นใต้
เออแต่มันตาย
ตัวนี้ปลาหน่อยครับ หลายอยู่ครับนี่ตัวนี้ปลาดุก ปลาดุก
มันก็เถียงอยู่หลายอยู่
ปลาคอ ลองไปเทออกมันจะเห็นหลายๆ หลายอยู่ นี่ครับพี่น้อง ปลาเค็งหลายครั้งเลยเครื่องถังเลยโอ
โอ้
้
มันนี่น้อยเอามาปลาเข็ง
นี่ตัวนี้ปลาดุก ปลาดุกครับมันจะใส่งามๆเลย แต่มันเป็นปลาดุกหน้านะครับปลาดุกเอ็นนะ นี่
ไปบ่ตัวนั้น ไปบ่ เดี๋ยวก็
เอาครับสำหรับมื้อนี้ บ่าวน้อยขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้เนาะครับพี่น้อง อย่าลืม กดติดตามให้บ่าวน้อยนะครับเพื่อที่บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปครับ พี่น้อง บ่าวน้อยถือโอกาสกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีครับ
ครับ